ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดย Bitkub นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub บริษัทกาแฟดำจำกัด ผมต่อสายไปที่ท่านอาจารย์คุณหมอประสิทธิ์วัฒนาภาครับคณบดีแพทยศาสตร์ของศิริราชเพื่อที่จะขอให้ท่านอัปเดตเราสถานการณ์ของโควิด
ครับ
แต่ว่าตัวเลขจากสมุทรสาครยังสูงอยู่คุณหมอประสิทธิ์ประเมินยังไง
ครับ
เมื่อวานนี้ก็914วันนี้ผมเพิ่งคุยกับท่านรองผู้ว่า สมุทรสาครท่านบอกวันนี้รุกตรวจเชิงรุกหมื่นกว่าคนก็ยังไม่ได้ผล มันก็น่าจะตัวเลขจะสูงขึ้นไปจนถึงจุดหนึ่งใช่ไหมครับคุณหมอประสิทธิ์
ใช่ครับ ต้องบอกงี้ครับส่วนตัวผมคาดว่ามันจะสูงกว่านี้อีก
อ๋อใช่
คือขออนุญาตอธิบายทุกท่านเลยนะครับว่า
ครับ
ทุกครั้งที่เห็นตัวเลขเนี่ยอย่าไปตกใจกับตัวเลขที่สูงให้มองดูเพราะตัวเลขทุกครั้งที่ออกมันจะมี3องค์ประกอบเสมอ
ครับ
สมมติอย่างตัวเลขวันนี้900กว่ามันจะมี3องค์ประกอบ
ครับ
องค์ประกอบที่1คือเป็นตัวเลขที่ได้จากการทำ active case finding คือการตรวจเชิงรุก
ครับ
หมายความว่าเช่นที่สมุทรสาครเนี่ยเรา มีแรงงานอยู่เยอะ
ครับ
แล้วเราก็ต้องไปเข้าไปตรวจเพื่อต้องการจะแยกให้ได้ว่าใครติดเชื้อใครไม่ติดเชื้อ
ครับ
ยิ่งตรวจเยอะตัวเลขมันก็จะสูงขึ้นตามส่วนงั้นตรงนี้ยิ่งเยอะกลายเป็นดี
ครับ
เพราะคนเหล่านี้จริงๆบวกอยู่แล้วถ้าเราไม่ตรวจเราอาจจะเขาจะไปเดินเพ่นพ่านไปแพร่เชื้อ
ใช่ ใช่
งั้นการตรวจเจอปุ๊บเรากำกับดูแลเขาควบคุมเขาทันทีเพราะฉะนั้นตัวเลขเยอะอันนี้ความเห็นผมไม่ได้เป็นประเด็น
ครับ
มันบอกให้รู้ว่าเรากำลัง active เข้าไปหานะ
ใช่
แล้วคนเหล่านี้เจอปุ๊บเราก็ดูแลแยกเขาออกมา
ครับ
ส่วนตัวเลขที่2ที่ต้องระวังก็คือตัวเลขที่บอกว่ามีการติดเชื้อภายใน
ภายใน
อันนี้ต้องดูตัวเลขอันนี้ยิ่งสูงเยอะไม่ดีแน่
ครับ
ถ้าสูงแล้วเรายังสามารถสืบสวนได้ว่าไปติดมาจากใครอะไรยังไงอันนี้ก็ยังส่วนใหญ่สักพักหนึ่งจะคุมได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าไม่รู้ อย่างเช่นช่วงก่อนหน้านี้ที่มีบ่อนการพนันบ่อนไก่จิปาถะและไม่ยอมเปิดเผยความจริงเพราะกลัวถูกจับเนี่ย
ครับ
อันนี้น่ากลัวตัวเลขตัวนี้มันจะขยายวงขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนนี้ตัวเลขนี้นะครับเท่าที่ติดตามที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
อยู่ในระดับใกล้เคียงเดิมเฉพาะองค์ประกอบที่ 2 ส่วนองค์ประกอบที่3คือผู้มาจากต่างประเทศ
ครับ ครับ
ตอนนี้รัฐก็ควบคุมเต็มที่อยู่ในควอรันทีน
ใช่
เต็มที่ไม่มีการปล่อยให้หลุดออกมาเพราะฉะนั้นเวลาดูตัวเลขเนี่ย
ครับ
ถ้ามันเป็นตัวเลขสูงอย่างเดียวอย่าเพิ่งไปตื่นตกใจผมคิดว่าสักพักหนึ่งพอเราตรวจไปได้เยอะถึงจุดนั้นมันจะต้องค่อยๆน้อยลงแน่นอนเหมือนกับที่สิงคโปร์ครับเป็นมันใช้เวลาครับ
ครับครับ ฉะนั้นตอนนี้ตัวเลขถ้าเห็นตัวเลขสูงให้ดูรายละเอียดอย่างที่คุณหมอบอกถ้ามันมาจากเกิดจาก active case finding คือการเชิงรุกเราอย่าตกใจตรงกันข้ามกับจะรู้ว่าเรารู้ความจริงแล้วว่า
ถูกครับ
มีอยู่ที่ไหนบ้าง ดีจะได้ ล็อกตัวไว้จะได้ไม่ไปเพ่นพ่านที่ไหนนะตัวเลขที่จะเป็นประเด็นที่เราดูก็คือตัวเลขของภายในของเราเองใช่ไหมครับที่ต้องเป็นห่วงตรงนั้นอยู่ ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ วัคซีน ที่กำลังพูดคุยกันเยอะเลยคุณหมอจะอธิบายยังไงว่าวัคซีนตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำอยู่ทางรัฐบาลทำอยู่เนี่ย
ครับ
จะ สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนยังไง
วันนี้ผมได้ไป
อืม
ทำ Facebook Live ให้กับกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
พยายามอธิบายคำที่ผมใช้คำว่าฉีดวัคซีนเพื่อช่วยชาติ
อืมครับ
ผมว่าคำนี้ตอนนี้เราต้องเข้าใจนะครับถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราจะเข้าใจความสำคัญจริงๆของการฉีดวัคซีน
อืม ครับ
ผมขออนุญาตอธิบายตรงนี้เลยนะครับ
อืมครับ
ว่าสมมติเราจำลองประเทศไทย
อืม
มามีประเทศไทยเนี่ยมีคนอยู่100คนสมมุตินะครับ
อืม ครับ ครับ
ลองนึกภาพไปพร้อมๆกัน100คนเนี้ย
อืม
หากมี70คน
อืม
ที่มีภูมิต้านทานต่อโควิด -19 ยังไม่ต้องบอกว่าภูมิมาจากไหนก่อนนะครับหาก70คนมีภูมิและ
อืม ครับ อืม
อีก30คนไม่มีภูมิ
อืม
เวลาเชื้อโควิด -19 เข้ามาในประเทศเนี้ย
ครับ
70คนไม่เป็นแน่นอนเพราะมีภูมิอยู่แล้ว
ไม่เป็น ครับ
30คนเนี้ยสมมุติ30คนเนี้ยเป็น20คน
อืม
อีก10คนยังไม่เป็นเพราะใส่หน้ากากอะไรก็แล้วแต่
ครับ
20คนเนี้ยเป็นสมมุติ20คนเนี้ย2คนเสียชีวิต
อืม
เพราะเป็นแล้วเราไม่บอกไม่ได้หรอกใครจะเสียชีวิตหรือใครจะปกติถูกไหมครับ
ใช่ ใช่
สมมุติ2คนเสียชีวิตแต่ที่เหลือ18คนเนี่ยภูมิคุ้มกันจะขึ้นแน่2 สัปดาห์
ครับ อืม อืม
โดยหลักทั่วๆไปแปลว่าอะไรแปลว่าพอผ่าน2สัปดาห์ไปคนที่มีภูมิคุ้มกันประเทศเนี่ยไม่ใช่70แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
มันกลายเป็น70บวก 18 นึกออกไหมครับ
อ๋อถูกต้อง ใช่ใช่ใช่
มันกลายเป็น78มันกลายเป็น88แล้ว
88ละอืม
หาก10คนที่เหลือเกิดเป็นอีก
อืม อืม
เป็น8คนแต่ตาย2คน
อืม
เป็น9คนตาย1คนอย่างนี้ละกัน
อ่าฮะ
ถูกไหมครับ 9คนที่ไม่ตายก็จะเกิดภูมิคุ้มกันขึ้นผ่านไปอีกสักหลายสัปดาห์
ครับ อืม ครับ
จำนวนคนที่มีภูมิมันก็กลายเป็น70บวก18 บวกกับ 9แล้ว
บวก 18 บวกอ่าฮะครับ
เมื่อไหร่ตัวเลขตรงนี้เยอะขนาดนี้โควิดอยู่ไม่ได้ละ
อืม
โควิดจะอยู่ไม่ได้
อืม เราจะชนะมัน
ผมกลับเรียน
เราจะชนะมันอืม
เพราะว่า ตัวโควิด -19 เนี่ยต้องอธิบายอย่างนี้
อืมอืม
ถ้ามันอยู่ในอากาศทั่วๆไป
ครับ
นะไม่มีอะไรไปห่อหุ้มตัวมันนี่นะ
อืม
อุณหภูมิ25องศาเซลเซียสเป็นไม่กี่นาทีมันก็ไปแล้วมันสลายแล้ว
อ่าอ่าครับ
ต่อให้มันอยู่ภายใต้น้ำลายและเยื่อหุ้มมันเนี่ยเป็นชั่วโมงหน่อยๆมันก็ไปแล้วเหมือนกัน
อืม อืม ครับอืม
มันจะเติบโตมันจะแบ่งตัวได้มันต้องอยู่ในสิ่งมีชีวิตเช่นในคน
อืม ครับ
ถ้าตราบใดมันเข้ามาในคนไม่ได้เพราะทุกคนมีภูมิคุ้มกันเนี่ย
อืมมันก็
ไวรัสตัวนี้มันสลายไปแน่นอน
เพราะมันใช้เราใช้คนเนี่ยเป็นพาหะให้มันใช่ไหมครับ
ถู
<laughs> ครับ
กครับมันต้องมีคนเนี่ยมันถึงจะแบ่งตัวได้
เออเออครับ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยแทนที่จะรอติดเชื้อและมีภูมิเพราะติดเชื้อเราไม่รู้ว่าจะติดแล้วจะตายหรือจะรอด
อืม อืม ใช่
เราก็ทำให้มีภูมิโดยการฉีดวัคซีนซะ
อืมอืมครับ
มันถ้าเราฉีดวัคซีนได้เยอะพอเรามีภูมิเยอะ
อืม ครับ
โอกาสเชื้อเข้ามาจู่โจมเราก็น้อย
อืม
ตอนนี้ก็ต้องแลกแล้ว
ตั้งแรกกับระหว่าง
มีภูมิ
อ่าฮะ
แลกกับการตายจากการติดเชื้อ
อืม
หรือมีภูมิ
อืม
โดยการฉีดวัคซีนแล้วตายจากการฉีดวัคซีน
อืม เออ
เพราะฉะนั้นผมถึงต้องย้ำว่าเวลาจะวัคซีนเข้ามาสิ่งแรกสิ่งที่ต้องคิดคือความปลอดภัย
ครับ ความปลอดภัยถูกต้อง
อันนี้เป็น priority ต้นที่ต้องคิดก่อน
ใช่ครับ
เรื่องความปลอดภัย
อืม
แล้วก็ผมคิดว่า แล้วเรื่องถัดไปคือเรื่องประสิทธิภาพคือ efficacy ของมันแต่นี้เรื่องความปลอดภัยเนี่ย
ครับ อืม อืม
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ต้น
อืม
เราโชคดีหรือมีคนที่คิดได้ดี
ครับ
ก็คือเราไม่เอาไฟเซอร์เข้ามา
อ๋อ
ผมขออนุญาตพูดตรงๆแบบนี้เลยนะฮะเพราะว่า
<laughs>
วันก่อนพอออกรายการนึงก็ถามผมเลย
เออ
อาจารย์ถ้าเป็นอาจารย์จะฉีดไหมวัคซีนผมบอกผมฉีดแน่
ฉีดแน่
อาจารย์จะฉีดไฟเซอร์ไหมผมก็ตอบเลยไม่ฉีดแน่
<laughs> อ้าวทำไมอ่ะ เออเออ
คือโดยทางทฤษฎีผมอธิบายถ้าอธิบายอย่างนี้นะครับหลายคนจะเข้าใจ
ครับ อืม
วัคซีนที่เป็น messenger RNA เนี่ย
อืม
เวลาเข้าไปในตัวเรานะฮะ
อืม
มันจะเข้าไปในเซลล์ปกติ
ครับอืม
แล้วเข้าไปในนิวเคลียสของเซลล์ปกติ
อืม
แล้วมันจะกำหนดรหัสที่จะส่งข้อมูลออกมาในไซโตพลาซึมของเซลล์ผมขออนุญาตใช้คำแบบนี้นะ
ได้เลยได้ครับ
ให้มันสร้างโปรตีนมาอยู่ที่ผิวของเซลล์โปรตีนในนี้ก็คือพวก
อืม
spike protein
อืมอืมอืม
งั้นภูมิต้านทานเราก็จะถูกกระตุ้นรู้จักมัน
อืม อืม
วันหลังตัวโคโรนาไวรัสที่มี spike protein เข้ามามันก็ไปจัดการ
ครับ
แปลว่าอะไรแปลว่าเซลล์ปกติ
อืม อืม
มันก็จะถูกระบบภูมิคุ้มกันจ้องมองมันอยู่เหมือนกัน
อ่า
เขาถึงบอกว่ามันมีโอกาส
อ่า อืม อืม
ที่การฉีดวัคซีนแบบนี้อาจจะทำให้เกิดโรคที่ภูมิคุ้มกันตัวเราเองทำลายตัวเราเอง
อ่า
จริงๆโรคที่เราคุ้นเคยเราเรียกโรคพุ่มพวงไง
รูปหัวอ่า
โรคพุ่มพวงเป็นแค่หนึ่งในโรคแบบนี้
ใช่ใช่ผม
โรคแบบนี้มีหลายๆโรคนะ
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าเราดูกลไกมันมีโอกาสจริงๆมันอาจจะเกิดก็ได้
อืม อืม
มันอาจจะไม่เกิดก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ในทางทฤษฎี
มีความเป็นไปได้
มันก็มีโอกาสจะเกิดภาวะแทรกซ้อนพวกนี้
ครับ
ในขณะที่วัคซีน2อันที่เหลือที่เราสั่งเข้ามาเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะยิ่งไซโนแวค
ครับ
ซึ่งเป็นวัคซีนที่แบบเทคโนโลยีอันนี้มีมาเป็น10 ปีแล้ว
อืม
เทคโนโลยีที่เราใช้เชื้อมา
เชื้อตาย
แล้วทำให้มันเปลี้ยแล้วก็ใส่เข้าไปในตัวเราหน้าตามันเหมือนเดิมภูมิคุ้มกันเราก็จำมันได้
อืม อืม อืม
เวลาตัวจริงเข้าไปก็มาจัดการกับมันถูกไหมครับ
อืมอืม
ภูมิคุ้มกันเราเรียกมีศักยภาพในการจดจำ
ครับ
มันจะจำหน้าตาตัวนี้มันเปรี้ยแล้วแต่หน้าตามันยังเหมือนเดิม
เออ
งั้นเวลาไวรัสเข้าไปที่ active มันก็จะมาจัดการ
เออเออ
เพียงแต่ว่าวัคซีนพวกนี้มันแพง
แพงอืมอืม
เทคโนโลยีเก่าแต่กลายเป็นแพง
อืม
เพราะกระบวนการผลิตวัคซีนพวกนี้ต้องเอาเชื้อจริงๆ
อืมใช่
มาเลี้ยงเพิ่มจำนวน
ครับอืม
แล้วก็แต่ต้องระวังความปลอดภัยไม่เชื้อกระจายไปพวกนี้ค่าใช้จ่ายสูงแน่นอน
ใช่
เพราะต้องใช้ห้องปฏิบัติการที่เรียกว่า
ครับ
BSL อย่างน้อย3เพื่อป้องกันการระบาดของเชื้อ
ครับ อืม ครับอืม
นั้นค่าใช้จ่ายมันสูงวัคซีนนี่ถึงสูงนะครับ
อ่ามันถึงแพง
โดสหนึ่งตกประมาณ20เหรียญ
อืม
มันถึงแพงกว่าแต่ขณะเดียวกัน
อืมอืม
viral vector ของ AstraZeneca ที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่ง
อืม ครับอืมอืม
นะ เราไม่ได้เอาเชื้อเราเอาไวรัสเหมือนกันแต่ไม่ใช่ไวรัสโควิด
ครับ
แต่เป็นไวรัส
อืม
ที่ มีสารพันธุกรรมที่สร้างโปรตีนไอ้ spike protein ติดกับมันทำให้ร่างกายจำมันได้
อืม ครับ ครับอืม
ผมคิดว่ามันปลอดภัยกว่าเยอะและเทคโนโลยีนี่มันทำให้ถูกลง
อืม อืมอืม
ครับผมคิดว่า2อันเนี้ยสำหรับเมืองไทย
อืม
ผมบอกแล้วว่าผมฉีดแน่
ฉีดแน่
แล้วก็2อันเนี้ยผมมั่นใจว่าปลอดภัย
อืม
ยิ่งใครฉีดไซโนแวคเนี่ยใครฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำทุกปีนั่นแหละเทคโนโลยีเดียวกัน
อ๋อของไซโนแวคนี่ของจีนเนี่ยแรกเริ่มมีคนสงสัยมากกว่าไฟเซอร์นะแต่คุณหมอประสิทธิ์กำลังบอกว่ามันกลับกัน เหรอ
เพราะเทคโนโลยีมันเป็นเทคโนโลยีเดียวกับฉีดที่ทำวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เราฉีดกันทุกปีทุกปีอะครับ
เออ อืม เออ
คือเอาเชื้อมาทำให้มันเปลี้ย
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีอันเนี้ยถามว่าอันตรายไหมผมว่าเรารู้จักมากที่สุดและเทคโนโลยีอันเนี้ยความปลอดภัยน่าจะเยอะสุดคนบางคนยังกลับไม่แน่ใจกับแอสตราเซเนกาเพราะมันไม่มัน
อืม
อย่างว่าคนยังติดใจของจีนกับไม่ใช่จีนอะไรทำนองแบบนี้นะฮะ
<laughs> ครับ
แต่ความเห็นผมเชื่อ2ตัวนี้ผม
เชื่อได้
ในแง่ความปลอดภัยผมเชื่อผมมั่นใจครับ
แต่ว่าเขาคนที่เขาไม่เชื่อซีโนแวคเพราะมันไปเจอที่บราซิลใช่ไหมที่ผลบอกว่าแค่50 จุดเท่านั้นเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นอธิบายยังไง
ใช่ครับ ถูกครับ คืออย่างนี้จริงๆเมื่อ 3-4 สัปดาห์ที่แล้วตัวเลขมันอยู่ที่ตัวเลข 80%
ใช่
แล้วข้างหลังมาอยู่ที่ตัวเลข50 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
พอผมลงไปดูวิธีการประเมิน efficacy ปรากฏว่า
อืม
แต่ละวัคซีนเนี่ยมันมีวิธีการประเมิน efficacy ที่ไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
งั้นอย่าถ้าเราดูตัวเลข50 70 50 90เราจะดูตัวเลขต่างกันเยอะ
ใช่
ต้องไปดูวิธีการประเมินแต่ต้องกราบเรียนนะครับว่า
อ๋อ อืม
วัคซีนทั่วๆไปอย่างวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เราฉีดกันเนี่ย
อืม
efficacy มันอยู่ระหว่าง 50-60% เท่านั้น
ส่วนใหญ่ใช่ไหมที่ผ่านมาเราไม่มีใคร
ถู
คิดละเอียดขนาดนี้เพราะมันไม่มีโรคระบาดตัวเลขข้อมูลก็น้อยที่จริงผ่านมาทุกปีที่เราฉีดไอ้นี่นะไข้หวัดใหญ่เนี่ยบัตรมาแค่50-60%เองใช่ไหม
ก ใช่ครับแล้วก็เวลาเราฉีดเราไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องการเป็นไข้หวัดใหญ่เลยนะครับ
ครับ
การฉีดวัคซีนพวกนี้คือถ้าจะเป็นอาการจะไม่รุนแรงและไม่เสียชีวิตนั่นคือเป้าหมายใหญ่เราจะได้เข้าใจตรงกัน
อืม อืม ครับ
ครับ
ครับอืมแล้วเนี่ยคุณที่ดูเราอยู่บอกว่าแล้วของแอสตราเซเนกาใช้ ไวรัสคนละตัวแล้วมันจะได้ผลเหมือนกันเหรือคะเออ <laughs> เขาถาม สนับสนุนโดย Bitkub นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub
ครับฉะนั้นผมอธิบาย
เออ
หลักการของการ
อืม
ใช้จริงๆมันมี4บริษัทในโลกเนี่ยที่ใช้เทคนิคอันนี้นะ
ครับ
มีกาเมลียาของรัสเซียก็ใช้เทคโนโลยีอันนี้เหมือนกัน
ครับ
คือเขาเอาไวรัสมาตัวหนึ่ง
อืม
เป็นไวรัส เรียกอะดีโนไวรัส
อืม
ไวรัสเนี่ยมันอาจจะมีอาการเล็กน้อยในสัตว์แต่ในคนไม่ก่อให้เกิดอาการอะไรพูดง่ายปลอดภัยในคน
อ่า ปลอดภัยครับ
แล้วก็เขาก็เอาส่วนที่เป็นพันธุกรรมในการสร้างสไปค์โปรตีนของโควิด
อืม
-19 นี่แหละ
ครับ
เอาฝังเข้าไปในไวรัสตัวนี้
อ่าอ่า
แล้วก็เข้าไปในตัวเราวัคซีนฉีดเข้าไปคือเอาไวรัสตัวนี้เข้าไปในตัวเรา
ครับ อืมอืม
นึกภาพไปพร้อมๆกันไวรัสตัวนี้พอเข้าไปในตัวเรา
อืม
ระบบภูมิคุ้มกันของเราคือเม็ดเลือดขาวต่างๆก็มองว่าอันนี้คือศัตรู
ศัตรูเออครับ
ถูกไหมครับแต่ขณะเดียวกันศัตรูตัวเนี้ยหน้าตามันเนี่ยนอกจากตัวไวรัสมันเองมันมีสไปค์โปรตีน
จะไป
พันธุกรรมสไปค์โปรตีนอยู่ที่ผิวมันด้วย
ไอ้ที่ ไอ้ที่แหลมๆนะอืม
ใช่เพราะฉะนั้นเวลาเม็ดเลือดขาวมามองเม็ดเลือดขาวก็จะจำตัวไวรัสและจำตัวที่สไปค์โปรตีนที่อยู่ที่ผิวของมัน
อืม อ่า
ว่านี่คือศัตรู
อืม
เม็ดเลือดขาวก็มากำจัดมันเพราะฉะนั้นไวรัสที่จะฉีดเข้าไปมันจะถูกทำลายไปภูมิคุ้มกันเราจัดการกับมัน
อืม อืม
แต่เม็ดเลือดขาวที่มากำจัดมันมันมีศักยภาพในการจดจำเราเรียกเป็น memory cell
Memory cell
นะ memory cell เนี่ย มันจะจำหน้าตาอันนี้ไว้ว่าไอ้โปรตีนตัวนี้คือศัตรูนะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นและ memory cell เนี่ยมันอยู่ระยะหนึ่ง
อืม
นั้นเวลาโคโรนาไวรัสเข้าไปที่ตัวเราซึ่งมันมี spike protein อยู่ที่ผิวของมันเนี่ย
ครับ
เม็ดเลือดขาวเราก็จะจำได้ว่านี่คือศัตรูมันก็จะมาจัดการกับมัน
อ๋อ
นี่คือหลักการใหญ่ๆเลย
เออ
ของการทำที่เราเรียก viral vector vaccine เอาว่าในหลักการนะครับเราจะได้เข้าใจได้ง่าย
อื ม ครับ ครับอืมคือมันจำแค่หน้าตาเหรอมันไม่เกี่ยวกับตัวคุณสมบัติว่ามันร้ายแรงแค่ไหนอะไรต่างๆเลยเหรอเอาแค่หน้าตาเลยเหรอ
ครับ อ๋อคือความร้ายแรงมันเม็ดเลือดขาวเราบอกไม่ได้หรอกครับว่ามันร้ายแรงไม่ร้ายแรง
บอกไม่ได้อืม
เพราะการร้ายแรงไม่ร้ายแรงมันมีปัจจัยหลายอย่างจิปาถะ
ครับ
แต่โดยหลักการเวลาเราทำวัคซีนเนี่ย ก็เหมือนเอาวัคซีนตัวตาย inactivated vaccine ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
อืม ครับครับ
เราโควิด -19 ไปให้มันจำหน้าทั้งที่มันเปลี้ยหมดแล้วมันจะตายอยู่แล้วล่ะ
อืม อ๋อจำหน้าเฉยๆ
เพียงแต่หน้าตามันยังเหมือนเดิมเม็ดเลือดขาวเราก็จำหน้าตาแบบนี้คือเชื้อโรคที่มันต้องจัดการ
อื ม อา อ๋อ
งั้นต่อให้ไม่ active ไม่แตกต่าง active หรือไม่ active เนี่ย
อื
ระบบภูมิคุ้มกันเราจดจำมันได้เหมือนกันครับ
ม อื มๆๆๆฉะนั้นเม็ดเลือดขาวเรานี่ต้องเก่งมากไวมากแล้วก็ต้องจำได้ด้วยอืม
มันเป็นคุณสมบัติของระบบภูมิคุ้มกันของเราเหมือนเชื้อหัดแต่ถ้าทุกคนจำได้นะเชื้อหัดเนี่ย
ใช่ ใช่อืมๆๆ
พอเราได้เข้าไปหนึ่งครั้งเนี่ย
อืม
เม็ดเลือดขาวในตัวเราจะจำหน้าไอ้ไวรัสหัดเนี่ยเอาไว้
อืม
และโชคดีว่าเพอไวรัสหัดเนี่ยมันจำได้ตลอดชีวิต
ครับ ครับอืม
คือสายพันธุ์ใหม่ของเม็ดเลือดขาวที่เกิดขึ้นใหม่มันก็ยังจำ
ครับ ครับ
หน้าตานี้ได้แต่ไม่ใช่ไวรัสทุกตัวจะจำได้ตลอดชีวิตครับ
ครับ อืมครับที่เราจะเริ่มได้ในเดือนหน้าก็จะเป็นมาจาก AstraZeneca สักเท่าไหร่ก็50,000โดสแล้วก็
ใช่ครับประมาณ 50,000
50,000แล้วก็จะตามมาอีกเท่าไหร่อีก150,000ใช่ไหมครับอีกเดือนต่อมา
ครับ
แล้วจะมีซีโนแวคมาจำนวนหนึ่ง
ครับ
จัดลำดับอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยคุณหมอคิดว่าตอนนี้เรา ฟันธงแผนชัดเจนหรือยังว่ามาปั๊บใครได้ก่อนได้หลังควรจะฉีดยังไง
ก็มีการคุยกันมีคณะกรรมการชุดหนึ่ง
อืม
ที่วางแผนอยู่นะครับ
ครับ
โดยหลักใหญ่ๆเนี่ย
อืม
ก็มีโมเดลใหญ่ๆอยู่3โมเดล
อืม
ในการจะเลือกว่า
อืม
set priority หรือความลำดับขั้น
ครับ
ลำดับความเร่งด่วน
ครับ
วิธีที่1คือ identity คือให้กับผู้ที่มีความเสี่ยงเราเรียก risk person model
ครับ
วิธีที่2คือ risk area model
risk อืมอืม
นะครับส่วนที่ 3คือผสมผสาน
ครับ
risk person model ก็หมายความว่าใครเสี่ยงก็ให้ก่อน
อืมใช่
ซึ่งใครเสี่ยงก็ให้ก่อนเนี่ยทั่วโลกก็บ่อยกันอยู่พูดกันถึง2กลุ่ม
ครับ
กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มบุคลากรด้านสุขภาพ
ครับอืม
ซึ่งทั้งประเทศเรามีอยู่ประมาณ 700,000 คน
อืมอืมอืม
นะครับ กับกลุ่มที่2คือผู้เสี่ย
ครับ
งที่จะเสียชีวิตหรือหนักๆจากไวรัสเนี่ยเรามีตัวเลขนี้ก็ประกอบด้วย1ผู้สูงผู้ที่อายุเกิน60ปี
อืม ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 11.1 ล้านคน
อืมอืม
เรามีคนที่มีโรคร่
อืม
วมที่เสี่ยงกับอันตรายโรคนี้เช่นเบาหวาน
ครับ
โรคปอดเหล่านี้เรามีตัวเลขอยู่ประมาณ 6.2 ล้านคน
อืม
ฉะนั้นเรามีตัวเลขพวกนี้อยู่ในมือนี่คือกลุ่มที่น่าจะอยู่ต้นๆที่จะได้แต่จะเห็นว่าวัคซีนเข้ามามันไม่ได้เข้ามาทีเดียว
อืม อืม ใช่
20-30 ล้านถูกไหมครับมันจะทยอยเข้ามา
ใช่ ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นอีกโมเดลหนึ่ง โมเดลหนึ่งก็มีคนไปพูดถึง
อืม
risk area
risk area เอาเป็นเขตแล้วเอาเป็นพื้นที่
เช่น พื้นที่ไหนที่มันเสี่ยงเยอะบอมมันไปเลยทั้งพื้นที่นั้น
เอออืม อ่าอ่าอ่า
เพื่อให้มันหยุด
ใช่
แล้วก็อันที่3คือผสมผสานของเมืองไทยอาจจะทำเป็นแบบนั้น
อืม อืม
เท่าที่คุยกันตอนนี้นะครับหมายความว่า
ครับ
เราค้นหาพื้นที่เสี่ยงจังหวัดเสี่ยงจังหวัดสีแดงๆ
ครับ ครับ
แล้วก็ลงไปคนเสี่ยงในจังหวัดเสี่ยงในพื้นที่เสี่ยง
อืมอืม
เพราะมันจะทำให้จำนวนไวรัสจำนวนวัคซีนเนี่ยเพียงพอแล้วก็จับตามลำดับขั้นแล้วก็ค่อยๆขยายวงออกไปเรื่อยๆ
ครับ อืม ครับ
งั้นวัคซีนที่เข้ามาก็มีความจำเป็นจังหวะที่วัคซีนเข้ามาต้องสอดคล้องเพราะว่าจะมีการฉีด2เข็มมันต้องเข้ามาในจังหวะที่จะมีการฉีดเข็มที่2ที่เหมาะสมครับ
ครับ อืม อืม ครับครับ ตอนนี้คุณหมอประสิทธิ์ก็พยายามจะบอกคนไทยว่าไม่ต้องกลัวฉีดเถอะเพราะว่าความเสี่ยงมันน้อยกว่าที่เราจะตายด้วยโควิด ไอ้วัคซีนเนี่ยควรจะกลัววัคซีนน้อยกว่ากลัวโควิดใช่ไหม
ถูกครับ ที่สำคัญมากกว่านั้น
ครับ
คือการฉีดวัคซีนไม่ใช่ป้องกันเราอย่างเดียวป้องกันประเทศ
ใช
ถ้าเข้าใจ
่
herd immunity ที่ผมพูดเมื่อกี้ฮะ
ครับใช่
ภูมิคุ้มกันถ้ามีเยอะพอไวรัสมันอยู่ไม่ได้
อืม
ภูมิคุ้มกันเกิดจาก2 อย่างติดเชื้อหรือฉีดวัคซีน
อืม อืมอืม อืมอืม
ติดเชื้ออาจจะตายก็ไม่รู้แต่ถ้าวัคซีนมัน
ครับ
safe มันก็เกิดภูมิงั้นถ้าคนยิ่งฉีดเยอะๆภูมิคุ้มกันหมู่ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆวัคซีนมันอยู่ไม่ได้งั้นอยากให้ทุกคนคิดในส่วนมุมนี้ด้วยว่าการฉีดวัคซีนนอกจากตัวท่านเองแล้ว
อืม ครับ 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 อืม ครับ ครับ
ท่านกำลังจะ protect
ใช่
ประเทศไปในคู่ขนานกันไปครับ
ครับครับตอนนี้การประเมินของคุณหมอก็คือการที่ตัวเลขของคนติดเชื้อของเราเพิ่มขณะเดียวกันวัคซีนดูจากตารางเวลามันทันกันไหมเพราะผมดูจากบทความใน New York Times พูดถึงที่อเมริกานะก็บอกว่าถึงแม้จะฉีดวัคซีนเนี่ยแต่ว่าถ้ามาตรการยังไม่เคร่งครัดพอเนี่ย ตัววัคซีนจะตามไม่ทันการแพร่เชื้อดังนั้นท้ายที่สุดมาตรการยังต้องค่อนข้างเข้มข้นนะวัคซีนถึงได้ผล
ขอบคุณครับเพราะตรงนี้เป็นจุดที่อยากจะย้ำจริงๆแล้วผมเริ่มส่งสัญญาณนี้ไปเรียบร้อยครับ
อืม ครับ
ฉีดวัคซีนเสร็จเราจะต้องใส่หน้ากาก
ใช่
เราจะต้องรักษาระยะห่างจะต้องล้างมืออยู่นะครับ
ใช่
ผมอธิบายตรงนี้ว่า
อืม
วัคซีนเมื่อผ่านระยะ3ในคนเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ถึงแม้ออกมาตลาดยังต้องผ่านระยะ4ที่เราเรียกว่า post marketing surveillance
อืม ครับ
คือหลังจากฉีดคนจำนวนเป็นแสนเป็นล้านแล้วเนี่ยจะต้องมีการติดตามเช่นเกิดภาวะแทรกซ้อนอะไรขึ้นมาปรากฏทีหลังหรือเปล่า
ครับ อืม ใช่
แล้วมันป้องกันได้จริงหรือเปล่า
ครับ
งั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าตราบใดช่วงนั้นข้อมูลยังไม่ออก
อืม
แล้วเราไปสบายใจถอดหน้ากากอันนั้นน่ากลัว
อ่า น่ากลัวฮะ
แล้วถ้ามันกระจายกลับขึ้นมาก่อนที่จะได้ภูมิคุ้มกันเยอะเป็นเรื่อง
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราย้ำเราส่งสัญญาณแล้วนะครับจริงๆอเมริกาก็ดีอังกฤษก็ดีตอนนี้ก็ส่งสัญญาณแล้วนะครับว่าฉีดวัคซีนครบ2เข็มยังต้องทำสิ่งเหล่านี้
ครับ ถูกต้อง
อย่าชะล่าใจครับ
เพราะว่าผมมองบทความเนี่ยแต่ New York Times ซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเขียนนะ เขาตีตัวเลขให้ดูเลยว่าถ้าตัวเลขคนติดเชื้อมันยังขึ้นอย่างนี้แล้วเราฉีดวัคซีนตามอย่างนี้เอาเราไล่วัคซีนให้ตาม ถ้ามาตรการจากนี้ไปถึงกุมภามีนากลางปี เราเริ่ม relax เราเริ่มปล่อยมาตรการออกมา no คุณยังเอาไม่อยู่นะเขาบอกอย่างนั้นเลยนะเขาเตือนอย่างนั้นเลยนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังส่งสัญญาณคือ1เราเชียร์ให้ฉีดอันที่ 2หลังฉีดเสร็จ
อืมอืม อืม อืม ครับ ครับ
ยังต้องใส่หน้ากากอีกระยะหนึ่งจนกว่า
ครับ
post marketing surveillance ยืนยันว่าได้
อืมอืมอืมครับ
ครับ อีกอย่างหนึ่งต้องระวังคือการกลายพันธุ์ของไวรัส
ใช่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 
ถูกไหมครับ ซึ่งถึงแม้ตอนนี้วัคซีนทุกตัวที่ออกมา cover
อืม
แม้กระทั่งสายพันธุ์ B117 ก็ยังครอบคลุมได้
ครับ
แต่ว่าไวรัสมันก็แบ่งตัวของมันมันก็กลายพันธุ์ของมันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นต้องเฝ้าติดตามเรื่องพวกนี้อยู่ครับ
อืม ครับสุดท้ายเรื่องของ AstraZeneca กับสยามไบโอไซเอนซ์ของเราตกลง
ครับ
มีความชัดเจนใช่ไหมครับว่าเป็นความร่วมมือกันและที่เขาเลือกสยามไบโอไซเอนซ์เพราะเรื่องของความเป็นมืออาชีพไม่ใช่เพราะมีการเส้นสายมีอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่คืออย่างนี้ครับสยามไบโอไซน์เนี่ยเป็นบริษัทที่จัดตั้งขึ้น
อืม
ภายใต้พระราชดำริขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เพื่อหายา
ครับ อืม
ให้คนไทยเข้าถึงยาที่มีคุณภาพในราคาที่ถูก
ครับ
ผมย้ำตรงนี้ก่อนนะครับ
อืมครับ
นี่บางคนไปเข้าใจว่าบริหารยังไงยังขาดทุน
อืม
ผมเรียนเลยสยามไบโอไซน์บริษัทจะขาดทุนแต่คนไทยกำไรไปเยอะแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะยาหลายอย่างผมยกตัวอย่างยาตัวหนึ่ง
ครับ อืม
ที่เพิ่มเม็ดเลือดแดงฮะยาอีโป้เนี่ย
ครับ
ยานอกเนี่ยเม็ด unit ไอ้ขวดหนึ่งเนี่ยเป็นพันสยามไบโอไซน์199
อืม
บาท เราช่วยชีวิตคนมาตั้งเยอะ
199 โอ้ครับอืม
ครับ แล้วก็คือสยามไบโอไซน์
อืม
เฮิร์น บริษัทเขาเนี่ยเริ่มต้นไม่ได้ผลิตวัคซีน
อืม อืม
แต่มันมี facility บางอย่างถ้าเพิ่มเติมบางอย่างสามารถทำได้
ครับ
และสยามไบโอไซน์ไม่คือที่จะทำกำไรอยู่แล้วเพราะเจตนาจัดตั้งขึ้นเพื่อประโยชน์ของคนไทย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาเสร็จแล้วก็ ไม่ต้องห่วงครับเผอิญผมก็รู้จักกับสยามไบโอไซน์อยู่ไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องนั้น
ใช่ ครับ
นะครับ
ครับฝีมือของคนในสยามไบโอไซเอนซ์ก็ดีนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยของเราก็ดี ทาง แอสตราเซเนกาเข้ามาคุยแล้วก็เขาประเมินตามมาตรฐานของคนเราเลยใช่ไหมทำได้ไม่ได้อุปกรณ์คุณคนคุณเนี่ยอยู่ในระดับที่เขาไว้วางใจหรือเปล่า
เขาต้องมาประเมินก่อนที่เขาจะให้เราผลิต
อืม
เพราะถ้าไม่งั้นเกิดผลิตแล้วไม่ได้ตามคุณภาพเขาเสีย
เขาเสียนะชื่อเขานี่แบรนด์ของเขานี่ใช่ไหมครับอืม
ถูกต้องครับเขาเสียเพราะฉะนั้นเขาต้องให้แน่ใจเลยว่าเราผลิตได้ตามมาตรฐานที่เขากำหนดเอาไว้ฉะนั้นตรงนี้ไม่มีประเด็นและนอกจากเขามาดูแล้วระหว่างที่เราผลิตเขายังต้องมาเซอร์เวย์อยู่แน่นอน
อืม อืม ครับ ครับ
ครับ
ครับครับคุณ นิติภูมิถามผมคุณสุทธิชัยจะฉีดไหมครับ <laughs> ถ้าฉีดยี่ห้ออะไร <laughs> คุณหมอช่วยตอบผมหน่อยช่วยผมตอบหน่อยก็ถามผมว่าผมจะฉีดไหมแล้วถามว่าถ้าฉีดฉีดยี่ห้ออะไรด้วย
วันนั้นที่ผมไปพูดในเวทีหนึ่งคนข้างๆผมตอนแรกเขาก็ไม่กล้าฉีดพออธิบายเสร็จเขาก็ฉีดแล้วก็ถามผม
<laughs> เออ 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 เออ
ก็ถามว่าแล้วท่านฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าเขาบอกเขาฉีดทุกปีพอท่านงั้นก็ฉีดไซโนแวค
เออ
เพราะเทคโนโลยีเดียวกัน
เหมือนกัน
แต่สำหรับผม
เออ
ผมก็บอกถ้าเป็นผมนะผมฉีดแอสตราเซเนกา
เออเออแอสตราเซเนกาใช่ไหมแต่ว่าจริงๆผมคิดว่าความเสี่ยงเนี่ยมันมีแน่นอน
ครับ ครับ
แม้กระทั่งเวลาไปเจาะเลือดปกติเราก็เสี่ยงด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าผมไม่คิดว่ามีประเด็นว่าควรฉีดไม่ควรฉีดนะคุณหมอผมคิดว่าคนไทยทุกคนควรจะฉีด
ใช่ครับ
ควรจะฉีด แล้วถ้าพูดถึงความเสี่ยงมันไม่มีอะไรที่ไม่เสี่ยงในชีวิตผมเคยไปเจาะเขาเรียกว่าฉีดสีใช่ไหมสวนหัวใจอ่ะ
ถูกครับ อ่าครับ
แล้วก่อนผมฉีดนะหมอหัวใจมาให้ผมเซ็นเลยนะว่าโอกาสตายเนี่ยโอกาสเสี่ยงเนี่ยนะมีกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ <laughs> ครับ
แล้วก็คุณจะเซ็นไม่เซ็นคุณจะฉีดไม่ฉีดผมบอกว่าไม่เป็นไร
ครับ
ทุกอย่างมันเสี่ยงนะผมก็เซ็นแล้วหมอหัวใจก็บอกใช่ครับ ทุกอย่างที่ทำเนี่ยแล้วมันฉีดสีเข้าไปในหัวใจนะครับ แล้วมันต้องผ่านขั้นตอนฉะนั้นโอกาสจะเสียชีวิตก็มีนะครับแล้วก็ให้ประวัติให้ดูสถิติต่างๆให้ผมดูผมบอกหมอทำไปเลย
ใช่ครับ
<laughs> ทำไปเลย
<laughs>
ฉะนั้นวัคซีนผมว่าเสี่ยงน้อยกว่าไปฉีดสีหัวใจมั้ง
ครับ
<laughs> คุณหมอ
โอ้เสี่ยงน้อยกว่าเยอะ
เสี่ยงน้อยกว่า
อย่าลืมวัคซีนพวกนี้ฉีดมาเป็นล้านๆแล้วนะฮะ
ใช่
มันฉีดมาเยอะมากมันฉีดมาเยอะมากครับ
เป็นล้านๆ ใช่ครับผมคิดว่าที่คนไทยส่วนใหญ่ยังลังเลก็เพราะคำอธิบายนี้แหละแล้วคุณหมอประสิทธิ์ก็สามารถอธิบายได้ชัดเจนผมคิดว่าอธิบาย
ครับ
เรื่องวิทยาศาสตร์นี่แหละให้คนไทยฟังและผมเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็จะฉีดครับผมไม่เชื่อว่าเป็นปัญหา แล้วก็ฉีดเพื่อชาติอย่างที่คุณอธิบายถ้า
ครับ
70% ของคนไทยมีภูมิต้านทานเรารอด เรารอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่า herd immunity เนี่ยเป็นตัวตัดสินคืนนี้ขอบคุณครับคุณหมอที่มาเล่าเรื่องสำคัญสำคัญที่คนไทยอยากจะรู้คำตอบมีอะไรผมจะได้รบกวนใหม่ในวันข้างหน้าขอบพระคุณครับคุณหมอประสิทธิ์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับขอทุกท่านปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Bitkub นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub และบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.